MSU MOOC
รายวิชาอักษรไทยน้อยเบื้องต้น บทที่ 2 ลักษณะของพยัญชนะอักษรไทยน้อย ตอนที่ 1 พยัญชนะอักษรไทยน้อยตัวเต็ม อักษรไทยน้อย หรืออักษรลาวเดิม หรือลาวโบราณ เป็นอักษรสกุลไทย เพราะมีรูปสันฐาน ตัวอักษร และอักขรวิธี เหมือนอักขรวิธีอักษรไทย แม้จะมีอักขรวิธีอักษรธรรมเข้ามาปะปนบ้าง เป็นอักษรที่นิยมเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับคดีโลก โดยเฉพาะกฎหมาย พงศาวดาร ประวัติศาสตร์ หรือนิทานพื้นบ้าน ไม่นิยมเขียนเรื่องเกี่ยวกับคดีธรรม โดยเฉพาะเรื่องที่เขียนด้วยภาษาบาลี เพราะมีตัวอักษรน้อย ไม่พอต่อการเขียน แต่นิยมเขียนภาษาถิ่น ซึ่งจะมีพยัญชนะที่ตรงกับเสียงภาษาถิ่นเท่านั้น อักขรวิธีของอักษรไทยน้อย ส่วนมากจะเหมือนกับอักขรวิธีของอักษรไทยปัจจุบัน และอักขรวิธีของอักษรลาว จะแตกต่างตรงที่มีอักขรวิธีอักษรธรรมเข้ามาปะปนอยู่บ้าง พยัญชนะเดี่ยวอักษรไทยน้อยมี 27 รูปคือ พยัญชนะอักษรกอไก่ เขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรขอไข่ เขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรคอควาย เขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรงองู เขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรจอจาน เขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรชอช้าง เขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรดอเด็ก เขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรตอเต่า เขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรถอถุงเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรทอทหารเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรนอหนูเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรบอใบไม้เขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรปอปลาเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรผอผึ้งเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรฝอฝาเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรพอพานเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรฟอฟันเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรมอม้าเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรยอยักษ์เขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรรอเรือเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรลอลิงเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรวอแหวนเขียนดังนี้ พยัญชนะอักษรสอเสือ เขียน ดังนี้ พยัญชนะ อักษรหอหีบ เขียน ดังนี้ พยัญชนะ อักษรออ่าง เขียน ดังนี้ พยัญชนะ อักษร อย เขียน ดังนี้ และตัวสุดท้าย พยัญชนะอักษรฮอนกฮูก เขียน ดังนี้ ลักษณะของพยัญชนะอักษรไทยน้อยโดยทั่วไป มีรูปแบบสันฐานของตัวอักษร คล้ายกับพยัญชนะอักษรไทย และพยัญชนะอักษรลาว และมีการใช้ ลักษณะอักขรวิธีของอักษรธรรมเข้ามาปะปนบ้างเป็นบางตัว จึงทำให้พยัญชนะอักษรไทยน้อย มีความแตกต่างทางด้านอักขรวิธีจากอักษรไทย และอักษรธรรม ดังนั้นผู้เรียนต้องหมั่นฝึกฝนในการเขียนและจำรูปแบบเฉพาะตัวของพยัญชนะอักษรไทยน้อยในแต่ละตัว จึงจะง่ายต่อการเขียนและเรียนรู้อักษรไทยน้อยในลำดับต่อไป